สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาอัปเดตดีลเฟรงกี้เดยองล่าสุดครับ ใกล้จะตกลงค่าตัวกับทางบาร์เซโลนาได้แล้วนะครับ รวมไปถึงบทสัมภาษณ์ของแวร์เนอร์กับลูกากูที่ทำไมต่างกันคนละขั้วขนาดนี้นะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ทัวร์ดูเชลซีที่อังกฤษกับปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็กันโตน่านะครับ ไปชมซูเปอร์บิ๊กแมตช์สองคู่นะครับ แมนยูเจอสเปอร์ แล้วก็เชลซีเจอแมนยูนะครับ ต้องเลื่อนไปเป็นเดือนตุลาคมเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่า จัดหนักจัดเต็มแน่นอนโปรแกรมหนักกว่าเดิมน่าดูยิ่งกว่าเดิมใครสนใจ inbox มาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับขอบคุณ Singha world of Football ครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Peter Boat นะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ มีคอนเทนต์มาฝากเพียบ ไม่ว่าจะเป็นบอลไทยหรือว่าบอลนอก ฝากสิงห์ world of Football ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก Suzuki Swift Power Your Up นะครับ Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Partech นะครับ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตอกย้ำความนิยมครับ ด้วยยอดขายในไทยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน ไปทดสอบด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับขอบคุณคอลล่าแอคครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวอุดตัน ผิวหน้ามันก็ช่วยได้ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัว ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อสแกน คิว อาร์ Code ด้านบน หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ มาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยนะครับขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีด้วยครับ กับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า สาม ปีแล้วนะครับ ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่ตัวรุกก่อนนะครับ ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง เป็นรายงานจากแมตต์ลอครับ แมตต์ลอเขาไปจัดรายการ London Is Blue Podcast นะครับ แล้วก็รายงานถึงดีลนี้บอกว่าเชลซีเตรียมยื่นข้อเสนอแล้วนะ เพื่อขอซื้อตัว ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง ตอนนี้คือเอเย่นของนักเตะก็ไม่ได้ถึงขั้นผลักดันให้ย้ายออกจากบาร์ซ่า แต่พวกเขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสไปซะทุกอย่าง ต้องการให้มีทางเลือกเอาไว้เสมอ อารมณ์ประมาณว่าลำดับความสำคัญก็คือเหมือนกับก็ยังแฮปปี้กับบาร์ซ่า แต่ก็ไม่ได้ปิดประตูที่จะย้ายไปเชลซีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เอเย่นของโอบาเมยองเขาก็อยู่ที่สำนักงานของบาร์เซโลนาด้วย มีการเข้าไปพูดคุยเรื่องอนาคตด้วยเช่นกันนะครับ ฝั่งฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ รายงานเรื่องนี้เหมือนกัน โรมาโน่บอกว่าบาร์ซ่าเขาต้องการเก็บคนใดคนหนึ่งเอาไว้ ระหว่างโอบาเมยองกับเมมฟิสเดอปายเชลซีเนี่ยกำลังไล่ล่าโอบาเมยองแบบจริงจัง ส่วนยูเวนตุสก็กำลังไล่ล่าเดอปายนะครับและอีกไม่นานน่าจะได้ข้อสรุปเพียงแต่ของเดอปายเนี่ยถ้าย้ายบาร์ซ่าอาจไม่ได้เงินนะครับเพราะว่าเหมือนกับนักเตะอยากยกเลิกสัญญาแล้วก็ ย้ายฟรีนะครับแต่ว่าโอบาเมยองเนี่ยอาจจะได้เงินกลับมาเล็กน้อยนะครับซึ่งในมุมของโอบาเมยองเนี่ย โรมาโน่บอกว่าจริงๆตัวนักเตะก็ยังมีความสุขดีกับบาร์เซโลนาแต่เชลซีสนใจจริงๆแล้วก็กำลังรอดูท่าทีอยู่ถ้านักเตะพร้อมย้ายเมื่อไหร่เชลซีจะให้ข้อเสนอแบบเป็นทางการกับบาร์เซโลนาทันที ฟาบริซิโอโรมาโน่ยังบอกด้วยนะครับว่าปัจจัยหลักที่ทำให้เชลซี ยังพอมีลุ้นในตัวโอบาเมยองก็คือความสัมพันธ์ระหว่างโอบาเมยองกับโทมัสทูเคิลเนี่ยที่เคยร่วมงานกันมาก่อนที่ดอร์ทมุนด์ความสัมพันธ์ดีต่อกันมากๆทำให้ดีลนี้ยังถือว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ ช่วงเวลาของโอบาเมยองกับอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะจบไม่ค่อยสวยนะครับแต่ที่บาร์ซ่าเนี่ยเหมือนกลับมาเกิดใหม่เหมือนกันแล้วก็ยังเป็นกองหน้าที่อันตรายเหมือนเดิมซึ่ง โรมาโน่บอกว่าวันนี้นะครับวันนี้นะจะมีการเจรจาครั้งใหม่ ระหว่างบาร์เซโลนาแล้วก็เอเย่นของโอบาเมยองอีกครั้งเพราะฉะนั้นบางทีครับเราอาจได้ทราบคำตอบดีลของโอบาเมยองในวันนี้ก็ได้อาจจะนะอาจจะได้รู้แล้วว่านักเตะสนใจมาเชลซีหรือเปล่าวันนี้คงได้ทราบแล้วถ้าเกิดสนใจเชลซี step ต่อไปก็คือยื่นข้อเสนอให้บาร์ซ่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดนักเตะสนใจโอกาสได้ตัวก็สูงเลยแต่ถ้าเกิดนักเตะ ยืนยันอยากจะแย่งตำแหน่งกับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่บาร์ซ่าต่อไปถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็อาจจะต้องปล่อยจอยแล้วก็หาตัวเลือกอื่นเพียงแต่ว่าไอ้ตำแหน่งกองหน้าที่จะเอามาแทนที่ติโมแวร์เนอร์เนี่ยแมตต์ลอเขาบอกว่าเหมือนโอบาเมยองเป็นตัวเลือกแรก ของโทมัสทูเคิลเลยนะคือทูเคิลอยากได้มากๆส่วนดีลของวิลฟรีดซาฮาเนี่ยยังไม่มีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับจากสื่อ tier หนึ่ง tier สองนะผมยังไม่เห็นอัปเดตเพิ่มเติมซึ่งฟาบริซิโอโรมาโนเขาบอกไว้เองว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเขารีบแจ้งให้ทราบทันทีเพราะว่ากระบวนการของวิลฟรีดซาฮามันอยู่ในช่วงที่เพิ่งเริ่มคุยนะครับยังไม่ได้แบบ คืบหน้าขนาดนั้นเพิ่งอยู่ในช่วงต้นของการเจรจานะครับทีนี้ครับมาดูเฟรงกี้เดยองกันหน่อยดีกว่านะครับข่าวเดยองยาวแล้วก็ค่อนข้างดราม่าเต็มไปหมดจริงๆนะครับเริ่มจากแมตต์ลอก่อนนะแมตต์ลอบอกว่าเชลซีเนี่ยยกระดับความสนใจในตัวเฟรงกี้เดยองโคตรเยอะครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือก่อนหน้านี้ก็ยังแบบเงียบๆแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาโหเชลซีคืบหน้ามากยกระดับความสนใจมากๆตอนนี้ใจนักเตะก็เหมือนอยากอยู่บาร์ซ่านะครับ และเชลซีจะขอคุยกับเดยองดูหน่อย นะครับแมตต์ลอบอกว่าเชลซีจะไม่ยื่นข้อเสนอให้บาร์ซ่าจนกว่าจะได้รับสัญญาณจากทางตัวเดยองว่าพร้อมย้ายไปเชลซี นะครับพูดง่ายๆดีลนี้ถ้าคิดจะยื่นข้อเสนอให้บาร์ซ่าเมื่อไหร่ ต้องกล่อมนักเตะให้สำเร็จก่อนถ้านักเตะไม่มีใจเชลซีก็จะไม่ยื่นข้อเสนอให้เสียเวลาเพราะถ้าเกิดนักเตะไม่มีใจแต่ไปตกลงบาร์ซ่าได้ มันก็จะต้องกลับเข้าสู่วังวนเดิมๆคือก็ต้องกลับมาคุยกับนักเตะอีกรอบเพราะฉะนั้นเชลซีจะให้จบกระบวนการคุยกับนักเตะและเอเย่นก่อนถ้าโอเคถ้าพร้อมมาเชลซีอ่ะจากนั้นเดี๋ยวยื่นข้อเสนอให้กับทางบาร์เซโลนาอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งโอ้โหเมื่อวานกระแสแฟนบอลที่สเปนดุเดือดเหลือเกินนะครับเดยองเนี่ยขับรถไปสนามซ้อมนะครับแล้วก็โดนแฟนบอลมาดักแล้วก็ตะโกนด่าว่า เอ็งลดค่าเหนื่อยได้แล้วไอ้เวร โหดจังอะเออแฟนบอลที่สเปนโหดจังอะนะครับ <laughs> คือก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องนิสัยไม่ดีหมดนะครับแต่จากที่ไปอ่านความเห็นในโลกโซเชียลมาใน Twitter มาฝรั่งเขาก็คุยกันเยอะครับว่าแฟนบอลที่สเปนเขาก็แบบเชียร์กันดุเดือด <laughs> ตะโกนด่าเดยองอ่ะคิดดูดิบอกลดค่าเหนื่อยเองได้แล้วไอเวน โอ้โห ดุเหลือเกินนะครับแล้วก็เกี่ยวกับดีลของเดยองเนี่ยทางฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเขาอัดคลิปลงในช่องของตัวเองแบบจัดหนักจัดเต็มเลยครับโรมาโน่บอกแบบนี้ครับบอกว่าอันที่จริงเนี่ยเหมือนเอเย่นของเดยองก็ยังไม่ได้ไปคุยอะไรกับบาร์ซ่าแบบจริงจังนะ เพราะกำลังรอแผนรอการตัดสินใจของนักเตะอยู่ถ้านักเตะเคาะได้เมื่อไหร่นะครับเอเย่นถึงจะไปคุยกับบาร์ซ่าเรื่องอนาคตแบบจริงจัง ตอนนี้แมนยูก็ยังไม่ได้ถอนตัว พวกเขาบรรลุข้อตกลงกับบาร์ซ่าไปแล้วแต่โน้มน้าวใจนักเตะไม่สำเร็จแต่บาร์ซ่ากับแมนยูเนี่ยก็เหมือนกับดีลมันก็ยังไม่ได้ล้มนะถึงแม้แมนยูจะกล่อมเดยองไม่สำเร็จแต่ดีลนี้ก็ยังไม่ได้ล้มเพราะว่านี่มันเป็นอารมณ์แบบดีลในฝันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเลยนะครับส่วนในมุมเชลซีโรมาโน่บอกว่าท็อดโบลี่รักนักเตะคนนี้มาก โทมัสทูเคิลก็รักนักเตะคนนี้มากเรียกว่าทั้งคู่ถูกใจเดยองหมดมีคนผลักดันดีลนี้ร่วมกันถึงสองคนและเป็นคนใหญ่โตของสโมสรด้วย ข้อมูลจากโรมาโน่ตรงกับแมตต์ลอเป๊ะๆครับ บอกว่าเชลซีจะไม่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการจนกว่าจะทราบว่าใจเดยองมีให้กับเชลซีหรือเปล่า นะถ้า มีใจอยากย้ายมาเชลซีเงินไม่ใช่ปัญหาเชลซีพร้อมจ่ายค่าตัวค่าเหนื่อยตามที่บาร์ซ่าและตัวเดยองเรียกร้องอยู่แล้ว โรมาโน่ทิ้งท้ายครับ เขาบอกว่าถ้าต้องวัดกันระหว่างเชลซีกับแมนยูในการกล่อมใจนักเตะ เชลซีเป็นต่อครับ เชลซีเป็นต่อกว่าแมนยู เพราะว่ามีโควต้า ยู ซี แอล นะครับในการล่อใจนักเตะเรื่องนี้ ซึ่งในมุมนักเตะก็อยากอยู่ต่อ แต่บาร์ซ่าพร้อมขายถ้านักเตะไม่ยอมลดค่าเหนื่อย แล้วก็ในมุมนักเตะก็ไม่คิดจะลดค่าเหนื่อยด้วยนะครับ และแม้ว่าตอนนี้ใจของเดยองจะอยากอยู่บาร์ซ่า แต่โรมาโน่บอกว่านี่ยังไม่ใช่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะ เดี๋ยวมันน่าจะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตัวนักเตะกับเอเย่นก็ทราบครับว่ามันจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปตลอดไม่ได้ นะครับ จุดน่าสนใจคืออะไร จุดน่าสนใจคือข่าวนี้ เรื่องของเดยองไม่ได้มาแค่โรมาโน่และแมตต์ลอครับ อีกคนหนึ่งที่เราต้องฟังนะครับ นั่นก็คือ เคราดโรเมโรนะครับ เทียร์หนึ่งฝั่งบาซ่าเขา คนนี้สร้างชื่อไว้เยอะ เพราะว่าเป็นคนแรกที่บอกว่าราฟินยาจะไปบาซ่า เป็นคนแรกที่บอกว่าชูสกุนเดจะไปบาซ่าและเขาแม่นจริง อารมณ์เหมือนเป็นกระบอกเสียงของบาซ่ายังไงก็ไม่รู้นะฮะ เคราดโรเมโรนะครับ บอกว่า เชลซีกับบาร์เซโลนากำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการบรรลุข้อตกลงค่าตัวเดยองกันแล้ว ซึ่งเชลซีอยากได้ทั้งเดยองและโอบาเมยอง ตอนนี้ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญของการดีลเลย และสัญญาณจากทางบาร์ซ่าถึงเอเย่นนักเตะก็ชัดเจน คือไม่ว่าเดยองจะยอมลดค่าเหนื่อยหรือไม่ยอมก็ตาม เดยองน่าจะต้องย้ายทีม บาร์ซ่าไม่สามารถเก็บเดยองเอาไว้ได้นะครับ เรื่องปัญหาเกี่ยวกับค่าเหนื่อยแล้วก็เรื่องของการแบบ จัดการเรื่องบัญชีด้วยนะครับ จุดสังเกตคืออะไร นะครับ จุดสังเกตก็คือแมตต์ลอกับโรมาโน่บอกว่าจะไม่ยื่นไม่คุยค่าตัวกับบาร์ซ่า ถ้านักเตะไม่ตอบตกลง แต่เคราดโรเมโรบอกว่าตอนนี้เชลซีคุยเรื่องค่าตัวในขั้นตอนสุดท้ายกับทางบาร์เซโลนาแล้ว คือเจรจาเรื่องค่าตัวกับบาร์เซโลนาแล้ว มันอาจมีสัญญาณบางอย่างที่ เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ นะครับ เพราะเหมือนที่บอกจะไม่ยื่นจะไม่คุยค่าตัวกับบาร์ซ่าถ้านักเตะไม่มีใจ แต่โรเมโรอ่ะโคตรวงในแล้วเขาบอกว่าเชลซีคุยค่าตัวกับบาร์ซ่าแล้ว เพราะฉะนั้นเอ๊ะ หรือบางที มันอาจมีสัญญาณจากตัวนักเตะจากเอเย่นบางอย่างที่สื่ออังกฤษไม่รู้ แต่โรเมโรรู้หรือเปล่า เชลซีถึงไปคุยค่าตัวกับบาร์เซโลนาแล้ว แล้วบาร์ซ่าเขาอยากขายสุดฤทธิ์เลยนะครับ เพราะเหมือนที่บอกจะไม่ยื่นถ้านักเตะไม่มีใจ แต่อันนี้ยื่นแล้วคุยค่าตัวใกล้บรรลุข้อตกลงกันได้แล้วด้วย เพราะฉะนั้นติดตามกันให้ดีนะครับ เคราดโรเมโรบอกเลยว่า ในวันสองวันหลังจากนี้ข่าวเดยองกับเชลซีมันจะแบบร้อนแรงมากๆเพราะฉะนั้น ตอนนี้ step ก็คือเชลซีกับบาร์ซ่าใกล้ตกลงค่าตัวกันได้แล้วนะใกล้ตกลงค่าตัวในการคว้าเฟรงกี้เดยองได้แล้วเหลือแค่สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือใจนักเตะเป็นยังไงที่ผ่านมาเราฟังข่าวก็คือนักเตะไม่อยากย้ายอยากอยู่บาร์ซ่าต่อแต่เหมือนที่บอกไงจะไม่ยื่นถ้านักเตะไม่มีใจแต่อันนี้เชลซียื่นแล้วเพราะฉะนั้น มันก็ถือว่าเชลซีได้ลุ้นแบบเต็มๆเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับดีลของเฟรงกี้เดยองติดตามกันต่ออัปเดตกันแบบวันต่อวันถือว่ามีลุ้นนะครับไม่ได้ถือว่า โอกาสน้อยนิดเออนะครับซึ่งไอ้ข่าวมันมีข่าวอีกสายหนึ่งที่บอกว่าเดยองจะฟ้องบาร์ซ่าเนี่ยอันนั้นคนรายงานยังเป็น tier สอง tier สามอยู่นะครับก็ต้องฟังไปก่อนเพราะว่าปีเตอร์โบ๊ทฟังแมตต์ลอฟาบิซิโอโรมาโนแล้วก็เคราร์ดโรเมโรที่เป็น tier หนึ่งทั้งสามคนเนี่ย สามคนนี้ไม่มีพูดเรื่องการฟ้องร้องแต่อย่างใดเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องฟังหูไว้หูต้องกรองดีๆนะครับอย่าเชื่อ ข่าวง่ายจนเกินไปนะครับอ่ะอัปเดตเดยองให้ประมาณนี้จัดหนักจัดเต็มเหลือเกินถือว่ามีลุ้นนะครับรอ confirm อีกทีว่าสุดท้ายใจมีให้เราบ้างหรือเปล่านะฮะไปดูเรื่องคริสเตนเซนกันหน่อยครับคริสเตนเซนเนี่ยคนก็เข้าใจผิดกันเยอะเหมือนกันนะครับคือมันเป็นรายงานจากทาง อี เอส พี เอ็น บอกว่าอันเดรียสคริสเตนเซนแล้วก็ฟรองเกซิเย่เนี่ยสองแข้งใหม่ฟรีเอเย่นของบาร์ซ่า สามารถย้ายออกจากทีมได้ด้วยการแปลงสภาพตัวเองจากนักเตะบาร์ซ่ากลายเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่น หากบาร์ซ่าไม่สามารถลงทะเบียนทั้งคู่ได้ทันก่อนนัดเปิดฤดูกาลของลาลิก้าสเปน อารมณ์ประมาณว่าถ้าลงทะเบียนไม่ทันก่อนนัดเปิดซีซั่นในเงื่อนไขสัญญาที่เซ็นกับบาร์ซ่าไว้มีข้อตกลงบอกว่านักเตะมีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาได้ถ้าลงทะเบียนไม่ทันมีข้อกำหนดบอกเอาไว้ในในสัญญา แต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับปีเตอร์โบ๊ทนำเสนอข่าวก็ให้ฟังแบบละเอียดทุกๆด้านคือในรายละเอียดของข่าวเนี่ยผมไปอ่านแบบเต็มๆมา ไอ้เรื่องที่แบบสามารถยกเลิกสัญญากับบาร์ซ่าได้เนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งในเงื่อนไขของสัญญาแต่ในมุมนักเตะนักเตะไม่ได้มีความคิดจะออกจากบาร์ซ่าเลยครับคริสเตนเซนเขายังใจเย็นมากๆแล้วก็เชื่อว่าท้ายที่สุดเดี๋ยวก็ลงทะเบียนได้ตามปกติ นะครับนักเตะอยากอยู่บาร์ซ่าอยู่แล้วน่าจะลงทะเบียนได้ตามปกติเพียงแต่ในข้อกำหนดของสัญญามันเขียนบอกเอาไว้เฉยๆว่าถ้าเกิดลงทะเบียนไม่ทันนัดเปิดซีซั่นฝั่งคริสเตนเซนฝั่งเกซิเย่มี option ยกเลิกได้ แค่นั้นเองนะครับข่าวนี้ต้องอ่านเนื้อหาดีๆถ้าเราดูแค่พาดหัวเนี่ย สื่อก็จะเสี้ยมไปในมุมที่ว่านักเตะไม่อยากอยู่แล้วโว้ยลงทะเบียนไม่ทันย้ายดีกว่าทั้งที่จริงๆเนื้อมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราฟังข่าว ข่าวบางข่าวเราฟังแล้วอาจจะรู้สึกแบบวิสะใจว่ะเฮ้ยคริสเซนเซนแม่งแบบไม่ยอมลงเล่นกับเชลซีเพื่อย้ายไปบาร์ซ่าสุดท้ายลงทะเบียนไม่ได้เดี๋ยวย้ายทีมอีกรอบเราฟังดูเหมือนสะใจแต่ในเนื้อข่าวจริงๆมันไม่ใช่เช่นนั้นเนื้อข่าวคือคริสใจเย็นแล้วก็เชื่อว่าน่าจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับปีเตอร์บอยก็นำมาฝากทุกๆมุมนะฮะ ทีนี้ครับไปดูคอนเนอร์กาลาเกอร์กันหน่อย <coughs> คอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยเป็นรายงานจาก The Times ครับบอกว่าคริสตัลพาเลซ ยังไม่ยอมแพ้นะในการอยากยืมตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์กองกลางของเชลซีไปเล่นอีกสักหนึ่งฤดูกาลหลังจากที่ยืมไปปีก่อนแล้วก็ปังปุริเย่มากนะครับตอนนี้เหมือนนักเตะอยากอยู่เชลซีต่อแต่พาเลสจะโน้มน้าวใจด้วยการที่ถ้ามาอยู่กับพาเลสต่ออีกปีอ่ะการันตีตัวจริงซึ่งถ้าเป็นตัวจริงเล่นดีต่อเนื่อง คอนเนอร์กาลาเกอร์ก็มีลุ้นติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้ นะครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ย ถ้าให้วิเคราะห์นะครับผมว่า ถ้าเชลซีไม่ได้เดยองผมว่ากาลาเกอร์ก็อยู่ต่อค่อนข้างชัวร์กลางเชลซีมันก็จะลงล็อกสี่ตัว จอร์จินโญ่โควาซิชกองเต้คอนเนอร์กาลาเกอร์แต่ ถ้าได้เดยองขึ้นมาเนี่ย ผมว่าไม่แน่ว่ะในในใจนักเตะอาจจะเปลี่ยนความคิดอะไรกันแบบนั้นก็ได้เพราะว่าจากตอนแรกเป็นเบอร์สามกึ่งเบอร์สี่แต่ถ้าเดยองมาตัวเองอาจจะหลุดไปอยู่เบอร์ห้าไงเออเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แน่เหมือนกันถ้าได้เดยองมา แต่มันจะไม่ใช่การขายขาดนะครับมันคือการยืมตัวแต่อีกจุดหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้ก็คือนักเตะเคยให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนที่แล้วครับตอนปรีซีซั่นบอกว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องบอลโลกขนาดนั้นเพราะอายุยังน้อยแล้วก็เหมือนอยากลองขอสู้ที่เชลซีแล้วก็คิดว่าตัวเองพร้อม ซึ่งต้องตัดสินใจให้ดี คือส่วนตัวใจผมอยากให้กาลาเกอร์อยู่ต่ออยู่แล้วแต่ถ้าเกิดกาลาเกอร์เปลี่ยนใจมองว่าบอลโลกสำคัญนะถ้าไปรอย้ายมกราคมไม่ทันนะครับเพราะว่าปีนี้ฟุตบอลโลกมันไม่ได้เตะซัมเมอร์ไงบอลโลกมันเตะปลายปีแล้วคือถ้าเกิดใครแบบคิดอยากจะย้ายเพื่อโอกาสติดทีมชาติไปเล่นบอลโลกเนี่ยคุณต้องย้ายตั้งแต่ซัมเมอร์คุณย้ายมกราคมไม่ทันก็อันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนักเตะนะครับแต่เลือกได้ก็อยากให้อยู่ต่อ กาลาเกอร์เนี่ยยังไม่แน่ไม่นอนแต่คนที่แน่นอนคือมาลองซาครับย้ายแล้วครับ official อย่างเป็นทางการมาลองซาก็ไปอยู่โมนาโกนะครับแบบยืมตัวหนึ่งซีซั่นรายละเอียดคือเชลซีได้ค่ายืม หกแสน ปอนด์แล้วก็ถ้านักเตะลงเล่นครบตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้โมนาโกจะต้องบังคับใช้ออปชั่นเซ็นถาวรกับเชลซีด้วยก็คือสิบห้าล้านยูโรหรือว่า สิบสองจุดหก ล้านปอนด์ถือเป็นตัวเลขที่สวยเพราะเชลซีได้มาฟรี นะครับได้มาฟรีถ้าเกิดขายได้ สิบสองจุดหก ล้านปอนด์ก็เป็นตัวเลขที่สวยเลย นะครับก็ถ้าอยากขายออกก็ต้องลุ้นให้มาลองซาลงเล่นเยอะๆกับทางโมนาโกถ้าเล่นเป็นตัวหลักยังไงโมนาโกต้องใช้ออปชั่นเซ็นถาวรแน่นอนครับเพราะว่า มันเป็นออปชั่นแบบบังคับไม่ใช่ออปชั่นที่โมนาโกจะเลือกว่าเซ็นหรือไม่เซ็นก็ได้นะฮะ มัดปิดท้ายครับที่ความต่างคนละขั้วของลูกากูกับติโมแวร์เนอร์นะครับอ่ะฟังบทสัมภาษณ์ลูกากูก่อนดีกว่านะครับไปให้สัมภาษณ์กับสื่อ เขาบอกว่า ตอนที่ผมตัดสินใจย้ายกลับมาเชลซี <coughs> ไอเลยทีเดียวนะฮะตอนที่ผมตัดสินใจย้ายกลับเชลซีผมเหมือนมีงานต้องที่แบบต้องสะสางในอดีตเพราะว่านี่คือทีมที่ผมเชียร์ตอนเด็กแต่หนแรกที่ผมลงเล่นมันไม่ประสบความสำเร็จผมเลยอยากกลับไปแก้ตัวผมคิดว่าตัวเองจะได้กลับไปเชลซีในฐานะฮีโร่แต่สุดท้ายมันไม่เป็นเช่นนั้น ซึ่งตอนเดือนมีนาคมผมได้ยินข่าวว่าอาจจะได้ย้ายกลับอินเตอร์แต่ผมก็ยังนิ่งไว้ก่อนเอาไว้รอไตร่ตรองหลังจบฤดูกาลและในที่สุดผมก็ได้ย้ายกลับมาซึ่งในฐานะนักเตะอินเตอร์ผมคิดว่าตัวเองเคยทำผลงานได้ดีสำหรับผมฤดูกาลที่เชลซีมันยากลำบากแบบไม่ต้องสงสัยเลยและนี่คือเหตุผลที่ทำให้ผมย้ายกลับมาอยู่กับอินเตอร์มิลานนะครับจริงๆก็ไม่ได้ตอบแย่เท่าหนก่อนก่อนที่ผ่านมานะแต่แกก็พูดชัดเจนนะครับว่า <laughs> ก็เล่นไม่ดีปีเดียวก็อยากย้ายกลับมาอยู่อินเตอร์เลย <laughs> แฟนถึงบ่นไงว่าทำไมเองยอมแพ้ง่ายจังว่าลูกากูเองเล่นไม่ดีปีเดียวเองอยากย้ายเลยอ่ะคือแบบทำไมใจเสาะขนาดนั้นวะนะครับทั้งที่สัญญายังเหลืออีกตั้งหลายปีแล้วทูเคิลให้สัมภาษณ์เองว่าจริงๆพร้อมให้โอกาสลูกากูต่อไม่เคยไปบอกให้โบลี่ขายไม่เคยไปบอกให้โบลี่ย้ายแต่เป็นลูกากูขอย้ายเองนะครับและอ่ะมาฟังบทสัมภาษณ์ติโมแวร์เนอร์กันบ้าง นะครับแวร์เนอร์เขาก็บอกว่าเขาก็ดีใจนะที่เขาได้กลับมาไลป์ซิกเนี่ยแล้วก็บอกว่าการได้กลับมาเจอคนเก่าๆที่คุ้นเคยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีแต่ท่อนหนึ่งที่แวร์เนอร์พูดดีมากครับคือแวร์เนอร์บอกว่าอย่างไรก็ตาม ผมเองก็มีช่วงเวลาที่ดีในอังกฤษนะผมได้เรียนรู้มากมายและผมก็ได้รู้จักกับลีกใหม่ๆด้วย นะครับคือลูกากูไม่พูดถึงมุมบวกหรืออะไรดีๆกับที่เชลซีเลยสักนิดเดียวนะครับประสบกงประสบการณ์ที่ได้รับไม่มีพูดถึงแต่แวร์เนอร์ แวร์เนอร์บอกว่าผมก็มีช่วงเวลาที่ดีนะผมได้เรียนรู้มากมายได้รู้จักลีกใหม่ได้ได้เจอกับประสบการณ์ใหม่ๆด้วย <laughs> มันถึงบอกว่ามันต่างกันคนละขั้วครับลูกากูนี่ย้ายไปเนี่ยคือแบบ ผมผิดพลาดรู้สึกผิดพลาดที่ย้ายไปเชลซีผมมีช่วงเวลาที่ยากลำบากผมเลยย้ายกลับมา แวร์เนอร์ไม่บอกเลยว่าโอ้ผมแบบผมล้มเหลวกับเชลซีไม่มีพูดเลย <laughs> บอกด้วยซ้ำเป็นประสบการณ์ที่ดีคือไอคนที่ย้ายถาวรแบบแวร์เนอร์เนี่ยตอบซะดี ตอบซะดีเหมือนแบบเผื่ออนาคต ได้กลับไปอังกฤษอีกครั้ง ส่วนไอ้คนที่ยังไม่ได้ย้ายถาวรเนี่ยไอ้คนที่ย้ายแบบยืมตัวเนี่ยก็ตอบแซะทีมเก่าซะเลวร้ายนึกว่าตัวเองได้ย้ายถาวรแล้ว เข้าใจที่ผมสื่อไหมไอ้คนย้ายถาวรตอบเหมือนย้ายยืมตัว ส่วนไอ้คนที่ตอบแบบยืมตัว คนที่ย้ายยืมตัวเนี่ยตอบแบบเหมือนย้ายถาวร กูก็ได้แต่คิดว่า ลูกากูที่จุดเริ่มต้นแห่งความวายวอดของเองที่เชลซีอ่ะมันก็มาจากปากเองไม่ใช่หรอ ตอนแรกเองย้ายมานี่เองสตาร์ทสวยเลย หายเจ็บกลับมายิงต่อเนื่องสองนัดติดเลย แต่ไปตกม้าตายเพราะอะไร เพราะตัวพี่ไปสัมภาษณ์กับสื่อไม่ดีเองไง พอไปสัมภาษณ์กับสื่อไม่ดีหลังจากนั้นกราฟดิ่งลงอย่างเดียวไม่มีกลับไปขึ้นอีกเลย ทั้งที่ตอนแรกเหมือนจะดีและเริ่มต้นสวยอ่ะเจ็บกลับมาฟอร์มโอเค ยิงต่อเนื่อง ก็พี่ทำตัวเอง <laughs> พี่ไปโทษใคร แล้วตอบเหมือนแบบเอ้ยกูจะย้ายถาวรแล้วทั้งที่ยืมตัวหนึ่งปี <laughs> บางทีพูดอะไรต้องใจเย็นๆมากนะครับ อย่าออกตัวแรงเกินไปนะสำหรับลูกากูนะครับอันนี้คือข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งครับ ทั้งยาแก้ไอทาขันตีกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับคอลาแอคครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์มาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ Singha world of Football ครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของปีเตอร์โบ๊ทกับสโมสรเชลซีแล้วก็ Suzuki Swift Power You Up การันตียอดขายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน ใครอยากไปเชียร์เชลซีที่อังกฤษกับปีเตอร์โบ๊ทและกันโตนา inbox มาสอบถามได้เลยนะครับ super big match สองคู่เลยนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย